บุ๋มโกรธจัดโดนตัดต่อท่อนบนที่โมโหสุดๆ คือทำหน้าอกยานกว่าตัวจริง ต้องบอกเลยว่าเป็นดาราสาวที่โดนตัดต่อรูปโป๊เปลือยบ่อยมากสำหรับนักแสดงและพิธีกรคนเก่งบุ๋มปนัดดา วงศ์ผู้ดี ล่าสุดก็ถูกมือดีนำรูปไปตัดต่อในลักษณะอนาจารอีกแล้ว โดยครั้งนี้ได้มีคนนำเรื่องมาบอกสาวบุ๋ม และเจ้าตัวเลยตอบกลับไปว่าบอกคนที่ส่งไปสิว่ามันผิดกฎหมาย รู้ทั้งรู้ว่าเป็นภาพรีทัชก็ยังส่งต่อ พอโดนจับแล้วก็บอกรู้เท่าไม่ถึงการ พร้อมทั้งแคปแชทที่คุยกับคนนั้นๆมาโพสต์ลงไอจีบอกว่าเมื่อมีคนมาบอกว่ามีคนส่งรูปรีทัชบุ๋มเห็นหน้าอกมาให้ บุ๋มก็เลยตอบไปแบบนี้ปลอคำว่ารู้เท่าไม่ถึงการใช้ไม่ได้ในทางกฎหมายนะคะ เพราะทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยสมควรที่จะรู้ตัวว่าไม่ควรทำร้ายคนอื่น ไม่ว่าจะทำภาพขึ้นมาหรือส่งต่อ ล่าสุดกลุ่มทนายแชร์กันในกลุ่มไลน์คุณคงรู้ตัวนะว่าผิดหรือถูกและขอฝากถึงคนที่ทำรูปนะว่า นมกูสวยกว่านั้นทำมาสยานอีแวล ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสดมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ทราบถึงการอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางช่องของเราและ เป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ